อ่าสวัสดีครับวันนี้ผู้ประกาศเซิร์ฟนี้นะ นี่จะมา แนะนำเซิร์ฟนี้ ของไม่เวอร์ไม่เวอร์ ไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่ จี ซี แจกห้าร้อยนะครับ พรีเมียมหลายน่าสิบห้าเออพรีเมียมสิบห้าวัน
ไอ้ติ้มไม่ได้แล้วไง
เนี่ย ของก็ไม่เวอร์นะฮะ ตามนี้เลยของ นี่ครับตรงนี้ก็ของฟาร์มหมดแล้วนะครับ มาตรงนี้ของฟาร์มหมดเลยครับ ชุดค่อนข้างหายากนะ นี่ มันๆอยู่
เก็บตังค์ยาวๆแล้ว
เป๋าสามบาท
ไม่ซื้อยูก็ซื้อตัวละครใหม่
นี่มีไฟฟ้าเสกรถกับ วี เอส สปาว ศูนย์
ถ้าเก็บตังค์ซื้อตัวละครใหม่ไม่ทันกู กะทีมเราจะแพ้ก็เพราะไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้
ดูแจ็คมาแจ็คเราใครพิวกัน
ด็อกเตอร์สเตน
ออกของจะได้ตามนี้นะค่าบอสนะ ได้ตามนี้นะ เดี๋ยวไปฟาร์มบอสต่อนะฮะ
เดี๋ยวเป้เจอตัวไหน
นี่เราเข้ามา safe safe zone สามารถกด ทีพูดได้นะฮะเนี่ย safe zone โซนง่ายๆนะครับ แต่ไม่ต้องเข้า safe มาเก็บของก็ได้อันนี้เก็บของได้เลยนะ ง่ายๆ มามา no drop แล้ว
ไม่ได้อยู่เนี่ย ก็ออกไอ้นี่เลยก่อนทวันเลยนะ
ปลดเกาะปลดเกาะปลดเกาะ
no drop สามารถได้ทนาย
ปลดเกาะ
คนได้นะฮะ
ไปไหนเฮีย
ปลดปลดปลด
สามารถยิงได้เลย โอ้ย นี่เป็นแบบของตกนะครับ
ลงล่างไปแล้วไอ้เหี้ย เป้แจ็คลงล่างไปแล้วนะระวังด้วย
โอ้ยแล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ กดติดตามด้วยนะ อย่าลืมแจ๊ะ